วิธีลงทะเบียนกู้เงิน 50,000 แบบละเอียด ครับก็กลับมาพบกับ Channel Freedom Life ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆในการลงทะเบียนกู้เงิน 50,000 บาทนะครับว่ามีข้อมูลแล้วก็วิธีการยังไงบ้างนะครับตามผมมาเลยนะครับก็เบื้องต้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ www.gsb.or.th นะครับแล้วก็มาที่ด้านล่างเลยนะครับลงทะเบียนสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะครับวงเงิน 10,000 ถึง 50,000 นะครับก็กดเข้าไปเลยนะฮะก็จะคล้ายกับลงทะเบียนวงเงินกู้ 10,000 นะครับพอมาถึงหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับเลือกตรงที่คลิกเพื่อลงทะเบียนผู้มีรายได้ประจำนะครับเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมีหน้าข้อความยินยอมตกลงนะครับอ่านก่อนนะครับมีประมาณเกือบ20 ข้อนะฮะเสร็จแล้วนะครับก็ติ๊กถูกตรงด้านล่างนะครับแล้วก็กดลงทะเบียนพอมาถึงหน้าตรงนี้นะครับก็หน้าตาจะคล้ายๆกับเงินกู้ 10,000 บาทแต่ว่าจะแตกต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเองครับมาดูกันดีกว่าครับว่ามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ1นะครับข้อมูลหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 2 ชื่อนะครับชื่อนี่ผมย้ำอีกทีนะครับว่าจะต้องใส่คำนำหน้าชื่อด้วยนะครับนามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยผมได้ให้ข้อมูลไว้ลงทะเบียนเงินกู้ 10,000 แล้วนะครับว่ามีเทคนิคและวิธีการยังไงนะฮะในการลงหมายเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้นะฮะอันนี้นะครับผู้มีรายได้ประจำต้องตอบว่าใช่เหมือนกันนะครับอันนี้เขาถามนะครับถามเพื่อยืนยันนะครับถ้าไม่ใช่แสดงว่าท่านไม่ใช่ผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับก็กดใช่นะฮะวันเดือนปีเกิดก็เหมือนกันนะครับอันนี้ต้องเลือกที่ปีก่อนนะครับเดือนแล้วก็วันนะครับอันนี้เขาจะเป็นคศนะครับสำหรับใครที่ไม่ทราบว่าเกิดปีคศอะไรนะครับก็คำนวณได้ง่ายเลยนะครับสมมุติว่าท่านเกิด 2510 นะครับลบด้วย 543 เท่ากับ 1967 นะครับอันนี้คือปีคศนะครับคศที่ท่านเกิดคือ 1967 นะครับก็เลือกคศให้ถูกเนาะเลือกปีก่อนคศนะครับว่าคศอะไรเสร็จแล้วก็มาเลือกเดือนแล้วก็มาเลือกวันนะครับอันนี้ไม่ยากนะฮะไม่ยากรายได้ต่อเดือนปัจจุบันอันนี้จะแตกต่างกับเงินกู้ 10,000 นะครับซึ่งเงินกู้ 10,000 เนี่ยเขาจะมีให้เลือก2ช่องใช่ไหมครับก็คือรายได้ต่อเดือนก่อนวันเดือนมกรานะครับแล้วก็รายได้ปัจจุบันนะครับเขาจะมีให้กรอก2ช่องแต่ว่าเงินกู้ 50,000 เนี่ยมีให้กรอกแค่ช่องเดียวนะครับว่าตอนนี้รายได้ต่อเดือนปัจจุบันเนี่ยเราได้รายได้เท่าไหร่ผลกระทบนะครับก็เหมือนกันนะครับมีประกอบอาชีพได้แต่รายได้ลดลงสถานที่ถูกปิดชั่วคราวถูกยกเลิกการจ้างงานหรือตกงานนะครับต้องหยุดงานเพื่อกักตนเองนะฮะก็จะเหมือนกับเงินกู้ 10,000 เลยนะฮะอันนี้นะครับเลือกสาขาที่ประกอบอาชีพหรือใกล้ที่อยู่ปัจจุบันเมนูนี้นะครับให้เราเลือกสาขาธนาคารที่ใกล้ที่เราประกอบอาชีพหรือที่อยู่ปัจจุบันนะครับให้เราเลือกจังหวัดก่อนนะครับถ้าเลือกจังหวัดเสร็จแล้วนะครับก็ เลือกสาขาธนาคารนะครับเขาก็จะมีสาขาธนาคารขึ้นให้นะครับใกล้สาขาไหนก็ให้ลงสาขานั้นนะครับจากนั้นก็กดลงทะเบียนนะครับแล้วก็รอหมายเลขรหัส OTP ยืนยันนะครับอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะมียืนยันไหมแต่ว่าปกติถ้าเวลาลงข้อมูลแบบนี้จะมีหมายเลข OTP ยืนยันมาอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมีข้อความว่าท่านเนี่ยครับได้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รอธนาคารติดต่อกลับภายในกี่วันกี่วันก็ว่าไปแบบนี้ครับถ้าระบบนะครับตรวจสอบว่าท่านมีสิทธิ์ธนาคารนะครับเขาก็จะดำเนินการติดต่อท่านกลับนะครับให้เตรียมเอกสารนะครับแล้วก็วันทำสัญญา ในเงินส่วนของเงินกู้ 50,000 นะครับคนที่เป็นลูกค้าออมสินหรือไม่เป็นลูกค้าออมสินก็สามารถกู้ได้นะครับดูสิครับไม่มีให้เราลงหมายเลขบัญชีธนาคารนะครับแสดงว่าใครที่ไม่เป็นลูกค้าออมสินเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนขอกู้เงินได้นะครับถ้ากรณีว่าท่านได้รับสิทธิ์ค่อยไปเปิดบัญชีย้อนหลังก็ได้นะครับซึ่งจะเหมือนกับเงินกู้ 10,000 นะฮะก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ